มาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้ผมทำเกี่ยวกับอะไรนะ Easter egg ไปแล้วใช่ไหมล่ะครับ วันนี้จะมาทำเกี่ยวกับ พูดถึง ไอ้เมื่อกี้ Easter egg สามสิ่งนะฮะทำไปแล้วนะฮะ รถไหลเองนะครับ แล้วก็อะไรนะ รถไหลเอง เอ็น พี ซี ฆ่าตัวตายยิงพระจันทร์นะฮะสามสิ่งนะฮะ โอเคนะครับ ช่องผมนะครับ อัปโหลดไปแล้วนะครับ โอเคครับ มาพูดถึงเรื่องของ สถานที่ที่ไม่คุณที่คุณไม่ควรเข้าไปคือท่าเรือหกเก้าครับทำไมมันเข้าไป แล้วมันมันผิดอะไรเหรอเข้าไปแล้วติดห้าดาวครับ เหมือน Area ห้าสิบเอ็ดนะครับ ค่ายทหารนะครับ เข้าไปปุ๊บก็ติดดาวนะครับห้าดาวนะฮะแต่ยังไม่มีทหารนะ มีพวก เอฟ บี ไอ ตำรวจนะครับ คอย เราอยู่นะครับ แต่ถ้าคุณน่ะเข้าไปใน Area ห้าสิบเอ็ดไม่ว่าคุณจะไม่เข้าใกล้ ถึงคุณจะไม่อยากเข้าไม่อยากเข้าไปก็ตาม แต่คุณใกล้กับขอบรั้วคุณได้ห้าดาวนะครับ เหมือนไก่ย่างห้าดาวอะแล้วก็ ท่าเรือหกเก้าถ้าคุณขับเครื่องบิน หรือขับฮอหรือขึ้นเจ็ตแพ็กไปเนี่ย คุณมีสิทธิ์อาจจะตายได้นะครับ เพราะว่ามันมันจะฆ่าคุณนะครับ ถ้าคุณเข้าไปนะฮะไม่ควรไม่ควรเข้าไปนะฮะแต่ผม ผมฆ่าผู้หญิงคนนี้ก่อนนะ ใหญ่อ้วน อ้วนมาก คนในชนบทแถวนี้แหละครับ ที่จะ ครับ คนในคนในชนบทแถวนี้แหละครับ ที่จะฆ่าตัวตายนะ ลงน้ำแล้วก็ตายเลยครับ เดี๋ยวผม คือเขาฆ่าตัวตายนะครับ เพราะว่า เพราะว่า เอ็นตัวเกมเขาแบบ เกิดข้อผิดพลาดอะไร อะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้บุกท่าเรือหกเก้านะครับ สิ่งที่คุณไม่ควรเข้าไปนะครับ เพราะจะติดห้าดาวนะ หรือใครที่แบบ ใจกล้าพอก็เข้าไปได้นะครับ วันนี้จะมาทำเกี่ยวกับ ลุยเดี่ยว สถานที่ไม่ สถานที่ไม่ควรเข้าไปในท่าเรือหกเก้านะครับ ในเมืองซานเฟียโรนะครับ หรือถ้าคุณเคลียร์ภารกิจจน จบ last mission แล้วคุณยังเข้าไปสถานที่นั้น ยังไงคุณก็ติดดาวครับ เป็นสถานที่หวงห้ามนะครับ เหมือนคุณข้ามเมืองอ่ะ คุณข้ามเมืองคุณติดกี่ดาวล่ะสี่ดาวอ่ะ แล้วคุณเข้าไปในสถานที่ ที่ไม่ให้เข้าไปอ่ะคุณจะติดกี่ดาว หืมห้าดาว เฮียรถกู โอ้เฮียเกือบติดดาวแล้วเนี่ยหนึ่งดาว เข้าสถานีตำรวจมัน ติดหนึ่งดาวก่อนนะ หรือสองดาวนี่แหละนะครับถ้าคุณต่อยตำรวจ หรือต่อย เอ็น พี ซี ในสถานีตำรวจคุณติดหนึ่งดาวคุณพกปืนคุณติดสองดาวนะครับ รถคันนี้แม่งก็ รถคันนี้แม่งก็ช้าจัง โอ้ยเฮียเอ้ย เอาสงสารยายอะมึงไปชนยายทำไม เอา อ่าสถานีนะครับสถานที่นี้นะครับ สถานที่ท่าเรือหกเก้านะครับอยู่ใกล้กับท่าเรือ นะครับท่าเรือสินค้านะครับ แต่มันอยู่ใกล้กันนะครับแต่มันอยู่ห่างอยู่ใกล้นะครับแต่ต้องว่ายน้ำไปและอยู่ใกล้กับรันเวย์เครื่องบินนะครับ มันก็ห่างนิดนึงนะครับ ท่าเรือหกเก้าอ่าฐานทัพเรือหกเก้านะครับ ยังไม่ได้เข้าขอบรั้วไม่ติดหรอกนะครับคุณเข้าไปข้างในอ่ะ นะครับลุยเดี่ยวในสถานที่ฐานทัพเรือหรือท่าเรือหกเก้านะครับเข้าไปนิดเดียวเนี่ย ห้าดาว มาแล้วนะครับ พอเข้าไปปุ๊บจะมีพวกตำรวจนะครับรอเราอยู่นะครับ เนี่ย มามาดิสัตว์ ไม่ต้องหลบหรอก มีฮอนะฮะอาปาเช่นะครับเดี๋ยวผม มันมีเครื่องบินเจ็ตนะฮะ ใน ในอ่า บนเรือนะครับ โอ้ยเฮียกูตายก่อนนะ แป๊บนึงแป๊บนึง เมื่อกี้ผมตาย โอ้ย แป๊บนึงเข้า เมื่อกี้จะไปเอาเครื่องบินเจ็ตนะฮะ ในฐานทัพเรือนะฮะแป๊บนึงขโมยมอเตอร์ไซค์ตำรวจนี่แหละ จริงๆอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องขโมยที่ ในอ่าฐานทัพเรือหรือ เออเออตำรวจแม่งยิงกู เดี๋ยวบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า คุณไม่จำเป็นต้องเข้าค่ายทหารเลยนะครับให้มันแบบ หรือค่ายทหารหรือฐานทัพเรือนะครับให้ติดห้าดาวนะคุณแค่ไปสนามบินร้างนะครับ เดี๋ยวบางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าสนามบินร้างมันมีตรงไหน นี่ไงครับเนี่ยสนามบินร้างนะครับ มันร้างครับ ซาก เครื่องบินนะครับมีเยอะนะครับ รีบไปท่าเรือหกเก้าดีกว่า ผมชอบเรียกว่าฐานทัพเรือเพราะมันเป็นฐานทัพของทหารกับตำรวจนะครับ คือที่สิ่งที่ไม่ควรเข้าไปนะครับ แต่เราก็ใจกล้าพอนะผมอะ ใจกล้าพอที่จะเข้าไปนะครับ ไปเร่งความเร็วมาละครบแหละ เฮ้ยเหี้ยตีสองแม่ง มันก็มืดอยู่นะครับ มาแน่มึงตายแน่ครับ เครื่องบินเจ็ตมีนะครับ และฮอตำรวจมักและพวกตำรวจจะยิงใส่ ไหนวะ มันมืดไง ไหนที่ เนี่ยครับเครื่องบินเจ็ต เออ อันนี้ฮอตำรวจนี้ฮอผู้สื่อข่าวนะฮะแบบ รายงานข่าวนะ กูจะยิงเครื่องบินเจ็ตแล้ว เครื่องบินเจ็ตหรือเรียกมันเป็นชื่อจริงเครื่องบินไฮด้าครับ มึงตำรวจสัตว์ ล็อกเป้าทำร้ายทำยิง ตกไปซะเหี้ยฮอตำรวจ ตกไปซะทำไมไม่ล็อกฮอฮอลำนี้ ไปฮอตำรวจนะไป เร่งความเร็วหน่อยดีวะ เออตกไป เหมือนฮอผู้สื่อข่าวแบบรายงานข่าวอะ ทำไมมันยิงไม่ได้ยิง มาเครื่องบินเจ็ตกูมาแล้ว อยู่ข้างบนตายตายเหี้ย ขับเครื่องบินเล่นนะครับเหมือนขับ เอฟ สิบหก นะ นะครับ เอฟ สิบหก ก็เครื่องบินไงครับ อันนี้เหมือนบินเข้าเมืองซานเฟียโร มาตีห้าแล้วเช้าแล้ว ไม่ใช่กูเผลอไปกดออกเครื่องบินอีก เฮ้ยอย่าชนตึก บอกบอกเลยว่าคนในเมืองซานเฟียโรต้องตายเอ้ยเมื่อกี้เครนมันหมุนอัตโนมัตินะครับไม่ได้เกี่ยวกับ ตัวเกมผิดพลาดหรือเปล่าถ้าเครื่องบินเข้าใกล้นี่เครื่องบินตกนะครับ ต้องระวังให้ดี อือไอ้เหี้ยมึงจะอยู่เลย ไปเครื่องบินลำนั้นอ่ะหอลำนั้นอ่ะพูดผิด ไปตกไปซะสัตว์ พระจันทร์ก็ยังไม่ไม่ออกยังไม่ คือมันยังไม่เช้าดีนะครับต้องประมาณเจ็ดโมงนะครับ ตีลังกาเหรอ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ พระจันทร์ก็ยังอยู่นะครับ พระจันทร์ยังไม่ ยังไม่ลงนะครับ คนในเมืองรัฐวิโทรัสยังตายหมด ไม่ใช่พูดผิดในเมืองซานเฟียโร คืออย่าชนสะพาน ติดห้าดาว ฆ่าคนในเมืองซานเฟียโร เฮ้ยเฮียเกือบโดน เกือบเข้าไปในเคน เนี่ยครับ เอฟ บี ไอ อยู่ข้างล่างเราเนี่ย ครับ อย่าให้ซวยนะไปชนตึกนะ อ่าฮอ สัตว์เลย ให้ดู เฮ้ยมันตกมันตกยังเนี่ย เพราะผมขับเครื่องบินเป็นแล้วนะครับ ในโทรศัพท์นะฮะ ในคอมขับไม่ค่อยเก่งหรอกนะ ในคอมผมก็เล่น จี ที เอ นะครับ gta San นะครับ แต่ผมเดี๋ยวรอวันว่างๆก่อนเนาะ ไม่ใช่เดี๋ยวรอผมถ่ายนะครับ gta San ในคอมนะครับ เนี่ย เอฟ บี ไอ อยู่ข้างล่าง เนี่ยรถ รถเหมือนรถตู้เนี่ย รอเราอยู่นะครับ เออ โอ้ยเหี้ยเออ ขับตก เนี่ยรถ เอฟ บี ไอ นะครับ ลุยเดี่ยวเมื่อกี้ก็ลุยเดี่ยวแล้วนะครับ ด้วยการใช้เกตลิงยิงตำรวจ คนแก่ตายซะ โอเคครับ ก็ทำคลิปแค่นี้แหละ สวัสดีครับ